การฉีดคีลอยด์เนี่ยทำให้บริเวณหนังตาเป็นหลุมจริงไหมนะคะ บางคนที่ที่ที่ศึกษาหรือว่าตามหมอมาเนี่ยสักพักหนึ่งจะรู้ว่าคนไข้ที่เปิดหัวตาหมอจะบอกตลอดเลยว่ามีโอกาสเป็นแผลเป็นคีลอยด์ได้หรือว่าแผลเป็นนูนน่ะนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเนี่ยหมอจะฉีดรักษาให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็อาจจะนัดเข้ามาฉีดประมาณเดือนละหนึ่งครั้งสอง สองเดือนครั้ง อันนี้แล้วแต่ความความเป็นเยอะเป็นน้อยของแต่ละคนนะคะแล้วก็ใช้เวลาฉีดประมาณสัก สองสาม ครั้งเนี่ยก็มักจะหายไปคราวนี้ก็จะมีคนที่กังวลว่าแบบเออแล้วฉีดคีลอยด์แล้วหนังตามันจะเป็นหลุมไหมนะคะ การฉีดคีลอยด์เนี่ยถ้าเป็นปกติหมอจะฉีดให้คนไข้เนี่ยถ้าใครเคยฉีดกับหมอจะรู้เลยว่าหมอฉีดทีละนิดทีละนิดเท่านั้นเอง หลักที่สำคัญก็คือการที่เราอะฉีดแล้ววางตัวยาเข้าไปในรอยโรคหรือว่าก้อนคีลอยด์นั้นอะได้อย่างแม่นยำถ้าเราดันเข็มเข้าไปลึกเกินไปอะมันก็จะคล้ายๆว่าไปกินเนื้อถ้าพูดง่ายๆไปกินเนื้อข้างล่างที่มันเป็นเนื้อดีของเรามันก็จะเป็นหลุมได้ง่าย แต่ว่าถ้าเราฉีดเป๊ะๆเลยตรงที่เป็นความนูนตรงที่เป็นพังผืดตรงนั้นน่ะมันจะแบนแล้วมันจะไม่เป็นหลุม แล้วฉีดแค่พอดีคือพอพอมันแบนแล้วเนี่ยก็คือหยุดฉีดไม่ใช่ว่าแบบมันมันแบนแล้วฉีดต่ออย่างเงี้ยมันก็จะไปกินเนื้อเราให้เป็นหลุมมากขึ้นนะคะ คราวนี้เนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายอย่างในการตอบคำถามนี้ ฉีดคีลอยด์แล้วหนังตาหรือว่าหนังบริเวณอื่นเนี่ยเป็นหลุมจริงไหมคำตอบคือจริงนะคะ ถ้าการฉีดเนี่ยเทคนิคไม่ถูกต้อง ฉีดยาเยอะเกินไปตำแหน่งปลายเข็มที่วางยาไม่ถูกต้องนะคะ และจะไม่เป็นหลุมแน่นอน ถ้าการฉีดเนี่ยถูกต้องนะคะ มีประสบการณ์ในการฉีดแล้วก็ค่อยๆค่อยๆวางยาให้มันแบบค่อนข้างละเอียดนิดนึงอะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยคนไข้หมอเนี่ยแทบไม่มีใครเป็นหลุมเลย ถ้าไม่ใช่ว่าคนที่คือบางคนอ่ะเป็นคีลอยด์แบบเยอะมากๆ ซึ่งหายากนะ เวลาฉีดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหลุมได้ง่ายกว่าเพราะเราใช้เราฉีดฉีดซ้ำบ่อยแล้วก็ใช้ยาเยอะ แต่หมอก็จะค่อนข้างระวังโดยการที่ช่วงหลังๆ สมมติว่าครั้งแรกหมอนัดฉีดเดือนหนึ่งเดือนละครั้งใช่ไหมครั้งที่สองหมอจะบอกคนไข้ว่าให้ห่างไปอีกนะสัก สองสาม เดือนคนไข้ค่อยมา เพราะว่าพอก้อนมันเล็กแล้วอ่ะเราฉีดยาเข้าไปบางทีมันมันยุบต่อมันยุบต่อไปเรื่อยๆ อีกครั้งหนึ่งสมมติว่ามันเหลือน้อยมากแล้วบางทีหมอก็บอกว่าเออไม่ต้องฉีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราฉีดถี่ๆถี่ๆเลยตั้งแต่สมมติสองอาทิตย์สองอาทิตย์ทีสองอาทิตย์ทีไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้โอกาสเป็นหลุมเกิดขึ้นได้เพราะว่าแบบเหมือนกับไม่ได้เว้นระยะเวลาให้ยามันทำงานเลยค่ะ
Dr. Vii Clinic.